สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราครับ คราวนี้เราจะ มีการทำสรุปประมวลภาพรวมนะครับเนื่องจากว่า หลายท่านนะครับได้ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า อยากจะให้ผมเนี่ย เรียบเรียงทั้งหมดนะครับเหมือนกับเป็นบทที่หนึ่งนะครับ ใหม่เลยนะครับเพราะว่าหกร้อยกว่าคลิปเนี่ยต้องบอกว่าผมเจาะในเรื่องนะครับแต่ลงลึกนะครับทุกเรื่องจริงๆทุกแนวจริงๆแล้วก็พอคลิปที่หกร้อยกว่าเนี่ยเริ่มมาพูดคุยประมวลผล หลายคนบอกว่าอยากให้ไล่เรียงระยะเวลานะครับของเสด็จพระอาจารย์โตเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับทำในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ เริ่มต้นนะครับเรียกว่าเก็บพระสมเด็จตามตำราบทที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยศึกษาพระสมเด็จมาเลยและเริ่มต้นนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นในหกร้อยกว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกว่าๆเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมเริ่มเอาตำราเก่าๆต่างๆนะมาพูดมาพูดคุยแล้วก็มีวิธีการตรวจสอบ และคลิปตั้งแต่ประมาณสองร้อยห้าสิบเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีเรื่องของมาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วก็จะตรวจเยอะใช้อุปกรณ์เครื่องมือจำนวนมากนะครับทดสอบอยู่จำนวนเยอะมาก แล้วก็สามร้อย สี่ร้อยมีพระทุกรูปแบบทุกแนวนะครับเข้ามา ต้องบอกว่าการที่ เราให้ความรู้เนี่ยแล้วเรามีความรู้เนี่ยจะสามารถทำให้ทุกท่านนะครับเก็บสะสมพระสมเด็จเนี่ยนะครับได้ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยในอดีตนะครับ คนที่ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยก็จะใช้กล้องนะครับ สิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่ง ในคลิปของผมก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ กล้องที่มีกำลังสูงมาเรื่อยๆและจนพัฒนาไปสู่นวัตนวัตกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายภาพนะครับใช้เครื่อง density ก็ดี X-ray fluorescence ก็ดีถามว่าทำไมไม่ขยายหรือเพิ่มเอาให้มากกว่านี้ครับเพราะว่าการทำแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการมาตรฐานทาง ไอ เอส โอ ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยในเบื้องหลังนะครับเรามีลองหมดครับทั้งการตรวจสอบอายุก็ทำนะครับ ทั้ง การ ใช้กล้องกำลังสูงที่เป็นระดับ ความละเอียดนะครับในระดับเป็นล้านเท่าก็ทำมาหมดแล้วแต่เมื่อทำมาแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยเกณฑ์ หรือ keyword สำคัญที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยมันก็มาขมวดอยู่ในจุดที่เราทำมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญ นั้นในการเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มต้นว่าใครต้องศึกษาอะไรบ้างเนี่ย ต้องบอกว่าของผมเองเนี่ยเราจะมีการ อ้างอิงจากสิ่งของเดิมที่ เขาเรียกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยได้เขียนได้ถ่ายทอดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นพระธรรมถาวรซึ่งผมพูดในหลายๆคลิปมาแล้วนะครับว่าพระธรรมถาวรเนี่ยเป็น ลูกศิษย์ของสมเด็จพระอาจารย์โตที่ท่านเนี่ยนะครับอุปัชฌาย์ให้ แล้วก็ มีการพูดคุยบันทึกเรื่องราวนะครับของสมเด็จพระอาจารย์โต ผ่าน พระธรรมถาวรเนี่ยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในขณะนั้นท่านดำรง ตำแหน่งนะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง แล้วก็จะมีหลวงปู่คำนะครับซึ่งเป็น เหมือนกับเป็นสหายเป็นเพื่อนนะครับของสมเด็จพระจารย์โต ได้มีการพูดคุยเรื่องราวต่างๆนั่นนี่คือสิ่งสำคัญที่ดึงขึ้นมาเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก่อนที่จะนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาใช้ ในการพิสูจน์ทดสอบต่างๆจึงทำให้ เป็นที่มานะครับของการใช้แม่เหล็ก นะครับเนี่ยนะครับ สี่พันห้าร้อย เกาที่อยู่ในมาตรฐาน ไอ เอส โอ เนี่ยในการทดสอบเพราะฉะนั้นอุปกรณ์สองอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กที่สามารถพกพาได้ ก็เลยเป็นหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการ วิเคราะห์ตรวจสอบพระสมเด็จเบื้องต้น ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทางผมเองและ เอ ดี สแกน เองได้ เรียกว่าพัฒนาขึ้นมา แต่วันนี้นะครับเราพัฒนาไปจนถึง เรื่องราวที่ท่านได้เห็นว่าเตรียมขยายนะครับและมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีอื่นๆอีกรองรับอีกซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ค่อยๆเติบโตพัฒนาขึ้นเรื่อยสร้างการยอมรับขึ้นมา รวมถึงเรื่องที่ต้องเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับออกไปสู่ต่างประเทศด้วย นั้นการเดินทางทั้งหมดเนี่ย มีระยะเวลานะครับอาศัยระยะเวลาอาศัย ความร่วมมืออาศัยประสบการณ์อาศัยการทำงานอย่างจริงจังจึงสามารถเดินต่อมาได้ นั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปจุดเริ่มต้นของเก็บพระสมเด็จตามตำราบทที่หนึ่ง ที่จะรวบรวมรายละเอียดและพูดคุยนะครับเพื่อให้คำทำนายนะที่ ได้มีการสืบทอดมานะครับ ผมถือเป็นคำทำนายที่ดีนะครับคำพยากรณ์ที่ดีที่ท่านอาจารย์บุญชัยจรัสรัศมีเนี่ยที่ผมเคยมีโอกาสได้คุยกับท่านเนี่ย ได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงปีนี้แหละครับ เป็นช่วงที่พระสมเด็จไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนใครเก็บก็ตามเนี่ยนะครับ จะได้นำมาเผยแพร่แล้วกระจายออกสู่ผู้มีบุญ อันนี้บุญผู้มีบุญคืออะไรหนึ่งคือผู้ที่มีวาสนา กับพระพุทธศาสนากับพระสมเด็จ และก็ผู้ที่มีความรู้ มีความเชื่อมั่นศรัทธาใน พระสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี งั้นบางทีเราอาจจะได้พระมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วก็ได้ แต่พอเราขาดองค์ความรู้นะครับ การไม่รู้ในภาษาพุทธเรียกว่าอวิชชา นะครับเมื่อไม่มีวิชาเมื่อขาดอวิชชาปุ๊บ สิ่งที่ดีก็อาจจะ ถูกมองข้ามมองไม่ดีก็ได้ฉะนั้นในการ ศึกษาในเชิงอนุรักษ์นะครับ จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่องราวที่มาต่างๆวันนี้ในบทที่หนึ่งนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องราวที่สิ่งที่ทุกท่านควรจะต้องรู้ หนึ่งก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย ถามว่าเรื่องการสร้างพระเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเอาจากหลวงปู่คำเดี๋ยวท่านไปย้อนดูคลิปที่ผมเคยทำมาแล้วทั้งหมดนะครับ ในหนังสือของอาจารย์ชแลมโชติช่วง ท่านอาจารย์มนัสยอขัน ได้มีการเขียนเอาไว้นะครับว่า หลวงหลวงปู่คำเองเนี่ยนะครับท่านบอกเล่าไว้ว่า สมเด็จพระยานโตเนี่ยท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านบาลี ในเรื่องนี้เนี่ยทาง หนังสือของพญาทิพย์โกษาก็ได้บันทึกไว้เช่นเดียวกันนะครับแตกฉานในคัมภีร์มูลกระจาย นั้นการเขียนอักขระเลขยันต์ต่างๆเนี่ยที่เป็นคัมภีร์พุทธเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องแน่นอนแต่ที่พิเศษขึ้นมาคือว่า ในหลวงปู่คำเองเนี่ยท่านก็บอกว่าในสมัยที่ท่านยังเป็นพระมหาโตอยู่ นะครับเป็นพระหนุ่มเนี่ย ก็ มี การ สอนนะครับโอเคผู้บันทึกทีหลังอาจจะเขียนสอนนักธรรมเลยก็ว่ากันไปจะสอนปริยัติธรรมแต่เอาเป็นว่าสอนธรรมะนี่แหละแล้วก็สอนบาลีเนี่ยให้กับพระทั่วประเทศที่เข้ามาเรียน นะครับในกรุงเทพหรือในบางกอก ในสมัยอดีตที่เขาเรียกกัน การเรียนการสอนนี่มีการเกิดขึ้นนะครับและก็ มีการนำพิมพ์พระเนี่ยมาจาก แต่ละภูมิภาคเข้ามาทำ ซึ่งย้อนกลับไปที่หนุ่มก่อนหน้านั้นเนี่ย สมเด็จพระอาจารย์โตเองเนี่ยท่านก็มีโอกาสเรียนวิชาอาคม นะครับในเชิง พุทธศาสตร์เนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกับขัวตาแสงนะครับที่ ลพบุรีนะครับวัดมณีชลขันธ์เนี่ย ก็มีการเล่าเรียนมีการเดินไปเก็บดินต่างๆนะครับนี่ก็เป็นที่มาหนึ่งนำไปสู่เรื่องของดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดสระนะครับโดยเฉพาะดินโป่งเนี่ย ซึ่งเป็นดินที่ มีอานุภาพ นะครับส่วนหนึ่งเลยก็ต้องบอกว่าดินเนี่ยมีแร่ที่สำคัญ เพราะว่าเสือเนี่ยก็มากินสัตว์ต่างๆก็มากินผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับในการไปพิสูจน์ดินโป่ง นะครับในดินโป่งมีแร่ต่างๆและที่สำคัญคือมีแร่เหล็กอยู่ด้วย ซึ่งแร่เหล็กนั้นแม่เหล็กทั่วไปก็ไม่ใช่ว่าจะดูดติดนะครับก็ต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูง อันนี้พอบอกว่าแรงสูงแค่ไหนเนี่ยเราก็ได้นำแม่เหล็กเนี่ยจนถึง สี่พันห้าร้อย เกา ที่ทดสอบแล้วว่าแม้ว่าจะมีอยู่ปริมาณที่น้อยก็สามารถที่จะ ดูดได้ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ในการสร้างพระในการปลุกเสกต่างๆมีมานานแล้วและที่สำคัญครับ การสร้างพระเครื่องเนี่ยนะครับ มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตต้องบอกว่า ในยุคที่ประเทศไทยนะครับไม่ใช่ประเทศไทยต้องบอกในพื้นที่สุวรรณภูมินั่น เรียกรวมๆบริเวณนี้นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ในเรื่องของการสร้าง วัตถุมงคลหรือพระเครื่องเนี่ย ในอดีตนะครับในตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วช่วงนั้นเนี่ยตอนใต้ก็จะมีอาณาจักรศรีธรรมราชนะครับด้านบนนะครับก็มีหริภุญชัยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยมีการสร้างแล้วและที่สำคัญที่สุดที่สืบทอดกันมาก็คือเรื่องของดินนะครับ ในอดีตนะครับเราใช้ดินในการขึ้นรูป ในการสร้างรูปเป็นพระเครื่อง แล้ววัตถุประสงค์การสร้างเนี่ย สิ่งที่ยืนยันชัดเจนที่สุดก็คือ บันทึกรานเงินนะครับของพระกำแพงซุ้มกอ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเล่าในคลิปถัดไปนะครับ ในคลิปแรกนี้เนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆที่จะเล่าทุกท่านฟังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือท่านศึกษาแหละแล้วก็ทราบ ถ้าอิงตามหลวงปู่คำก็คือมีการสร้าง พระสมเด็จ มา อ่าเรียกว่าเป็นพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักหรือจะไม่สี่เหลี่ยมชิ้นฟักด้วยนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับมีหลายรูปทรงมากมีทั้ง ที่เป็น พระขุนแผน มีทั้งพระนางพญาพระในกลุ่มเบญจภาคีเนี่ยก็มีต้องบอกว่า ความเชื่อนะครับแล้ว หลักการสร้างพระเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเนี่ยมีในพื้นที่บริเวณนี้ มามากกว่า หนึ่งพัน ปี ฉะนั้นพระนี่ก็จะสืบทอดกันมาเรื่อยครับวิธีการสร้าง ในงานวิจัยต่างๆมากมายนะครับแม้กระทั่งพระที่เก่าแก่มากที่เราค้นพบคือพระกรุนาดูลเองก็ มีอายุมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี หรือถ้าเราตามไปถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาในพื้นที่นี้นะครับ ก็จะทราบได้ว่าบ้านเชียงเองเนี่ยก็มีเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมามากกว่า สามพัน ปี นี่คือองค์ความรู้ในพื้นที่บริเวณนี้ คราวนี้ ในการสร้างพระครับต้องบอกว่า มีการสร้างมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่จริงจังที่สุดเลยเนี่ยที่อยู่ในการบันทึกเนี่ยนะครับก็คือ พระธรรมถาวรเองพูดว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยมี ความคิดในการสร้างพระสมเด็จที่เป็นลักษณะของการสร้างบรรจุกรุเนี่ย ก็คือหลังจากกลับมาจากเขมร หรือกลับมาจากกัมพูชาที่เจอกับกษัตริย์ที่นั่นนะครับคือนางองค์ด้วงเนี่ย ก็มีความคิดริเริ่มที่จะสร้างพระบรรจุกรุ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการสร้างมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวนี้ก็จะ ย้อนกลับไปนะครับสู่ การสร้างพระสมเด็จที่มีอยู่ในกรุแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดกรุแรกเนี่ยเราก็ต้องมาไล่เรียง หนึ่งก็คือว่า ตอนที่ท่านเป็น ที่เรียกว่ามหาโตเนี่ยท่านมีการสอนหลักธรรมแล้วก็สอนคัมภีร์มูรกระจายซึ่งมีการเขียนเลขยันต์อักขระบาลีต่างๆนะครับลงในกระดานชนวน แล้วเขียนก็มีการปัดทิ้งปัดทิ้งเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่สอนมาเนี่ยมีการเก็บเอาไว้ แล้วก็มีการบริกรรมฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์เป็นการสอน อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับที่อิงจากเรื่องราวที่มีการบอกเล่า นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี จะต้องมีผงต่างๆที่ ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนเนี่ยปัดก็ต้องเก็บเอาไว้ นะครับซึ่งผงดังกล่าวเนี่ยที่การปั้นเป็นดินสอเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาครับ หลักการเนี่ยผงนั้นก็มีการ ใช้นะครับ ลักษณะของแคลเซียมที่เป็นลักษณะดินสอเป็นลักษณะของกลุ่มที่เป็นดินสอพอง แล้วก็มีการ ผสมนะครับมีการปั้นมีการขึ้นรูปซึ่งเชื่อว่าลักษณะของผงดินสอนี้เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะเดียวกับพระสมเด็จ ที่อยู่ในยุคแรกๆที่หลายท่านเรียกว่ายุคต้นเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ลักษณะของปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยเนี่ยเพิ่งมามีจริงๆก็คือปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อย ขึ้นไป นะครับ สองพันสี่ร้อย ขึ้นไป ด้วยเหตุใดเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาไล่เรียงช่วงเวลาแล้วนะครับ การเขียนอักขระเลขยันต์และมีการลบเนี่ยมีมาก่อนแล้ว และที่สำคัญเองนะครับสมเด็จพระจารย์โตเองเนี่ย ในช่วงก่อนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย เก้าสิบห้า นะครับท่านก็ ธุดงค์ไปทุกที่นะครับ อยู่แต่ละบริเวณ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง มีการไปพบ กรุพระกำแพงซุ้มกอนี่คือจุดเริ่มต้นครับ มีการไปพบกรุพระกำแพงซุ้มกอนี่คือจุดเริ่มต้นของ เรื่องราวของการสร้างพระและ การที่ มีความคิดอยู่ในใจในการจะสร้างพระบรรจุกรุเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยเรื่องราวของพระกำแพงซุ้มกอครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้น เราจะพูดในคลิปถัดไปครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านจะเห็นได้แล้วว่าเรื่องราวของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะครับนี่คือบทที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะสตาร์ทนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง แล้วเราจะมาเล่าเรื่องนี้กันอีกในคลิปที่สองครับ